ครับ สวัสดีครับทุกคน เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ จะพามารับตู้ รับตู้เปล่าลานสหไทย ว่าเขาจะรับกันแบบไหน
Yes!
ไปดูกันครับพอมาถึงถนนปู่เจ้า เราต้องไปกลับรถไปอีกฝั่งหนึ่ง เราต้องกลับรถนะครับ เพราะว่ารับตู้เปล่า รู้สึกว่าเขาจะให้ไปแจ้งแจ้งคิวก่อน ไปลานแจ้งคิวก่อนครับภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับ เพราะว่าผมผมใช้มือถืออยู่ ไม่มีไม้กันสั่น เดี๋ยวพาไปดูลานที่เขาลงคิว รับตู้นะครับ ต้องต้องมาลงคิวนี้ก่อน ถ้าใครไม่มาลงคิว เขาก็ให้กลับมาลงคิวเหมือนเดิม ต้องมาแจ้งแจ้งคิวตรงนี้ก่อน
Yes!
นะครับ เราก็เอารถเข้าไปเลยครับเราก็เอารถเข้าเข้าลาน หาที่จอด แล้วเราค่อยไปยื่นเอกสาร นี่ครับเรา จอดนี้ก่อน แล้วเรา เราก็ต้องเตรียมใบงาน เราก็ต้องเตรียมใบงานนี่ครับ มีใบงานมีสำเนาบัตร นู่นครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ออฟฟิศเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับมายื่น คิวตรงนี้ก่อน ต้องยื่นนี้ปะไอ้ตู้ฟิกอะ <laughs> อ้าว เรียบร้อย รถเขาไม่ติด นี่นะครับ ตู้ ตรงมายื่นคิว ตู้เขาก็จะอยู่นี่ครับ แจ้งคิวก่อน แจ้งคิวนี่เฉพาะเมิร์ฟใช่ป่ะเจ๊ ทุกเอเย่นนะโอเค
ของพี่ชื่อกิ๊กใช่ไหม
ครับผม
เขามา survey ตู้หรือยัง
ไม่รู้เหมือนกัน จนเท่าแก่เขาให้มาแล้ว
จี เอ็ม หนูว่าเขาถามหนูว่ามีการ survey ติดตั้งอุปกรณ์หรือยัง ถ้าไม่งั้นพี่ต้องนั่งรอเช็คคิวก่อน
นะ
พี่ต้องนั่งรอเช็คคิวก่อน พี่เขาถามเขาถามตั้งแต่เช้า
เช็คเช็ค เช็คลานนู้นได้ไหม
พี่จะต้องเช็คกับคนจ่ายงานพี่ว่ามี survey เข้ามาเติมตู้มีมีมี survey เข้ามาเติมตู้หรือยังเพราะมันต้องมีจ่ายค่าอุปกรณ์ค่าอะไรก่อน จะทำใบงานได้
อ๋อ
แต่อันเนี้ยหนูลงคิวไว้ให้
ได้ได้
ใช่เพราะว่าพี่เด็กมาถาม
เดี๋ยวผมโทรถามเขา
ถามเขาก่อนถ้าเขาบอกว่า survey อะไรเรียบร้อยจ่ายค่าใช้จ่ายแล้วพี่เข้าไปทำใบงานได้เลย
เป็น
เดี๋ยวหนูลงคิวไว้ให้ก่อนยังไงพี่นั่งรอก่อนนะนั่งรอในห้องก่อน
ครับ ครับ พอแจ้งคิวเสร็จเราก็เดินมาตู้ตู้นี้ครับ เราก็เดินมาตู้นี้ครับ อ๋อครับครับ นี่นะครับก็ต้องมานั่งรอแล้วก็ ดูทะเบียนตัวเองว่าถ้า เขาให้ไปรับแล้วเราก็ค่อยไปรับนะครับดูทะเบียนตรงนี้นะครับ นี่ครับเขาเขาบอกว่าเขาจ่ายไปเรียบร้อยแล้ว
จ่ายเรียบร้อยแล้วใช่ไหมงั้นพี่เข้าร้านได้เลย
ครับผมขอบคุณครับ พอเรา มีทะเบียนมีอะไรเสร็จเราก็ไปอีกลานหนึ่งครับลานหนึ่ง อันนี้เป็นลานแจ้งคิว เราก็ไปอีกลานหนึ่ง เราก็ไปกันเลย พอ พอได้ทะเบียนเสร็จแล้วก็ ทะเบียนขึ้นหน้าจอแล้วเราก็มามาจุดที่จะไปรับตู้ ก็ไปมาทางนี้ครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับแค่อยากให้ เอฟ ซี ทุกคน รู้เฉยๆนะครับก็เลยทำคลิปขึ้นมา ถ้าถ้าเราไม่มาแจ้งคิวตรงนี้เขาก็เราไล่เราวนมาแจ้งคิวเหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องมาแจ้งคิวเขาก่อน เดี๋ยวใกล้ <coughs> ใกล้จะถึงแล้วครับ ใกล้จะถึงทางเข้าแล้ว มีประตูเดียวนะครับมีประตู เมื่อก่อนมันมีหนึ่งกับสองเดี๋ยวนี้เขาเอามารวมกันให้เข้าทางเดียว นี่ครับ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าประตูนี้ครับ เลี้ยวซ้ายเข้าประตูนี้ ก็ ไปตามทางนี้ครับ อันนี้อันนี้เอเวอร์กรีนกับ ซี เอ็ม เอ ต้องไปอีกลานหนึ่งนะครับตรงเข้าไปเลี้ยวขวาไป อันนี้เฉพาะลานเมิร์ก นี่ก็มายื่นได้สองเกตนี้ครับ จ่ายตังทำใบงานตรงนี้นะครับ เจอเจ๊คนสวยๆเขานี่นะครับ <laughs> จ่ายตังค์ตรงนี้ ครับ พอเราได้ใบงานแล้วเราก็ได้ใบงานแบบนี้นะครับเราก็เลี้ยวซ้ายมา เพื่อจะมารับตู้นะครับ เพื่อจะมารับตู้เราต้องเอาเอกสารนี้ไปยื่น ทีวายขับพวกเล็กอยู่นะครับ นี่เราก็เดินหาซีไวเลย
ติดตั้งเสร็จยังไม่รู้นะ
เสร็จแล้วสามสามใบนะ
เสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ไปตั้งรับหรือเนี่ยนี่ตรงนี้มันวนได้แล้วเข้ามาจอดคิดฝั่งนี้ไว้
เขาให้ วน เราก็ต้องวน วนมาจอดนี้ได้ นี่ครับตู้ตู้เมิร์ก ใคร มารับตู้เมิร์กก็ทำเหมือนที่ผมบอกเนี่ยครับ ทุกคนก็จะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา นี่เรา พกจีไว้พอรับตู้เสร็จก็เดี๋ยวต้องไปนู่นนะครับ เกตนอก รอรอ รถมายกให้ รอรถมายกให้ พวกรีบยังไม่มาเลย ก็ทำตามขั้นตอนเขาแหละครับ เราก็ต้องรอเขา พอได้ตู้เสร็จแล้วก็ ต้องเอามา survey ตรงนี้นะครับ ต้องเอาตู้มา survey ก่อน แต่ของผมมันเป็นตู้ fix พอดี มันไม่ได้ยาก กว่าจะเสร็จได้ ตั้งนาน ก็ เสร็จแล้วก็กลับบ้านครับ ก็ไปโรงงาน เสร็จแล้วก็ไปโรงงานเลยเรียบร้อย รับตู้เรียบร้อยครับ รับตู้เรียบร้อย ถ้า รถเยอะก็นานหน่อย ถ้ารถ น้อยก็เร็ว ก็คงจะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มี ถ่ายให้ เอฟ ซี ทุกคนดูเฉยๆว่า เขา มารับตู้เมิร์กตู้ ของตู้เปล่าของสหไทยเขาทำยังไงกันแค่แค่นี้ นะครับว่า เอฟ ซี ทุกคนจะได้รู้ บางคนก็รู้แล้วล่ะครับแต่บางคนก็ไม่รู้ผมก็ ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูเฉยๆเพื่อ จะได้ไม่ต้องวนกลับไป ลงคิว ใหม่อีกนะครับถ้าเรา ไม่ไปลงคิวเรา ต้องได้วิ่งกลับไปลาน แรกที่ผมเปิดกล้องเลย วิ่งกลับไปกลับมาทำให้เราเสียเวลา
Yes!
ก็ ทำตามขั้นตอนที่ผมบอก นั่นแหละครับ ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ จะได้ทำคลิปดีๆต่อไป หรือใครอยากให้ผมรีวิวอะไรก็ คอมเมนต์บอกมาได้นะครับถ้าผมทำได้ผมก็จะทำ ผมก็จะไปรีวิวให้ ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับ